สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาอีกแล้วพี่น้อง ช่วงเวลาไปทำงานนะท่านผู้ชมเด้อ อู้อู้อู้ ค่านี่ ฟัก มาปีนจังไหนคุณอยู่ทางหน้ากูว่าไป มึงมาแรงเนี่ย <laughs> ถ้ากูไปกูก็ชนเขาละสิไอ้เหี้ย <laughs> ด่าแต่เช้าเลยกูเออ ตัวเองมาแรงใช่ไหม <laughs> เบรกไม่อยู่แล้วสิมึงอ่ะ ไม่รอด ลบไปเล่นอื่นเลยมึงเหรอ <laughs> ยันกูด่านะอย่าอย่า ข้ามทางรถไฟจะไปเหยียบเบรกเอ้ยห่างเลย แล้วคันอื่นเขาไม่ไปแล้วกูจะไปชนเขาเหรออีหอยหลอด งานหลายท่านผู้ชมช่วงนี้ บ่ได้มีเอ่อ วิดีโอกินนะท่านผู้ชมเด้อ ทั้งเฮ็ดเด้อ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกไปขายไป ลูกขายกับข้าวอยากผากเลย กับข้าวอีสานนะคะ ใครอยากจะกินก็สั่งได้นะคะ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang เฮ็ดกับข้าวขายแล้วท่านผู้ชมเด้อ มึงเห็นบ่นั่น เห็นบ่นั่นเขาขับล้อหน้าฉันน่ะ หอยหลอด สิมันเบิ่งเลย <laughs> มาบีบเป็ดเป็ดอีหยัง สิมันเบิ่งเลยมัน <laughs> เห็นไหน You see มีคนอยู่ข้างหน้าฉันอ่ะมันแบบปีดปีด วันนี้ก็มีซุปหน่อไม้นะพี่น้องเด้อซุปหน่อไม้พร้อมผักนะคะชุดละสิบนะคะแล้วก็ปลาแดดเดียวทอดท่านผู้ชม แท็กมาได้แล้วผู้ผู้ใดอยากท่านผู้ชมผู้ใดอยาก นัดมารับเอา งานเข้าวันละเจ็ดแปดชุดพี่น้องเจ็ดแปดเก้าชุดแต่ละมื้อนะ สิเป็นงานเอ่อเป็นชุดแต่งงานชุดเอ่อ โรงเรียนประมาณนี้ รถเยอะจะตายยังมาบีบปี๊ดปี๊ดดูหน้ามันสิ ไอ้อ้วนมันหน้าหนีทำไมวะ หันหน้าหนี ผ่านทางรถไฟเหยียบซะสปีดซะมั้ง ขอบคุณค่ะ ที่นี่ก็เจ้าดีอย่างหนึ่งพี่น้องก็เจ้าเอาเวลาขับรถ คอยเปิดซิกแนลเอ้ยเปิดไฟเลี้ยวเด้อ เปิดไฟขอทางเขาเจ้ามูฟให้ปั๊บรถเขาเจ้าดี ก็คือบ้านเฮาเด้ขับรถอยู่นี่สะดวกสบาย บ้านเฮามึงเอ่อ เอ่อกดลงไปไฟน่ะ คนเราเขาก็ว่าให้เก่าเราเบียดเขาเอาดากเอาหน้าไปดมแก้มเหมือนว่าจังให้เขาบ้านเฮาอยู่นี่ว่าตักอันนี้ปั๊บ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 เขาปล่อยให้เขาเลยพี่น้อง เขาเจ้าดีมึงนี่ล่ะ ที่ว่าปักหาบางอันไม่อย่างมันมันปวดขี้อะไรมึง ข้ามทางรถไฟจังไหนจังดงดงดงมาสิมาเอาเป๊ะใส่เฮาบ่ เป๊ะแม่งสิกูดีไปใส่ ขั้นทั้งหน้าติดอยู่บ่หน่อย เพิ่นมาแห้งเพิ่นบีบมันเพิ่นเบรกบ่ทันมั้งงั้น <laughs> เอาที่สบายใจต้องอยากด่าเฮ็ดด่ากูก็เฮ็ด <laughs> มาว่ากัน กูบ่ได้ผิดอยู่แล้ว <laughs> อยู่มาแรงอยู่ก็ต้องยอมรับผิด มาแรงแล้วก็เบรกไม่ทัน วันนี้อากาศเป็นครึมๆนะท่านผู้ชมเด้อ ครึมๆมาก คนสวยว่าเมนูเห็ดแหนม เมนูแหนมขายดีเด้อแม่เห็ดเห็ดตุนไว้ซุมื้อเฒ่าแก่เนี่ยว่า เฮ็ดไว้ซุมื้อเด้อ แหนมขายดีท่านผู้ชมแหนมหมู แซ่บ อาหารอีสาน คนมักกินอาหารอีสานพี่น้อง ซื้อสิบเหรียญก็อิ่มเด้อพี่น้องเด้ออิ่มมีผักพร้อม ปลาทอด อิ่มสองขาบโอเคพี่น้อง หอดหมองเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้องปุ้นๆ สีแดงคือเก่าเนี่ย